สวัสดีครับผมพบกับ TUM Diving นะครับผม วันนี้ก็พานานานะครับมา ดำน้ำยิงปลาเหมือนเดิมนะครับ ก็ไม่ได้มาหลายวันแล้วผม ไปครับ เดี๋ยวเราไปเจอที่ใต้น้ำนะครับผมไปครับ
ก็สวัสดีนะนะที่เข้ามาชมอีกรอบนึงนะครับผม ก็หลังสงกรานต์ครับ ก็ มาลงหมายเดิมครับ ใกล้ๆบ้านครับ เป็นแม่น้ำนะครับ วันนี้มุด ลงไปก็ น้ำจะขุ่นๆหน่อยครับ ตรงนี้ เป็นหมายกอไผ่นะครับ ทุกครั้งเนี่ยผมจะเจอ ปลาเยอะมากนะครับ ในหมายตรงนี้นะครับ ก็มุดมาเรื่อยๆจนมาเจอ น้ำใสๆนะครับ ก็ค่อยๆคลานเข้าไป ใต้กอไผ่นะครับ ตอนนี้ ก็ยังไม่เห็นตัวนะครับ รู้สึกว่าปลามันจะ หายไปเยอะเลยครับ ช่วงนี้ นะครับ เห็นแวบๆเข้าไปไม่รู้ว่าเป็น ปลานิลหรือว่าปลาหมอนะครับ แล้วก็มาเจอปลาชะโดครับเนี่ย ตัวหนึ่งผมนึกว่าจะไม่ทันแล้วนะครับ ก็รอแบบใจเย็นๆเลยครับ ตรงนี้ นี่ครับ ก็จัดการเลยครับ เรียบร้อยครับผมเป็น ปลาชะโดนะครับ ก็ ตอนนี้ปลาก็แบบวิ่งเข้าไปพันกับ กอไผ่นะครับ ผมก็ใช้เวลานานอยู่นะครับ ตรงนี้ ก็ นู่นแหละครับ ประมาณ ห้านาทีเกือบๆแล้วครับ มันไปพันกับกอไผ่นะครับนี่ครับ ก็ ตอนนี้ก็หลุดออกมาแล้วนะครับ ค่อยๆสาวมา
โอ้ แต้มแรกมาเลย เอาผมเหนื่อยเลยนะ ยิงแล้วไปติดกับ กอไผ่ด้านในนะครับ กว่าจะออกมาได้นะครับโอ้ นี่นะ เอาชะโดครับผมแต้มแรกวันนี้ผม นี่นะ แต้มครับผม แบบไหนครับ
ไปครับ หนึ่งแต้มแล้วก็ไปลุยกันต่อครับผม ก็ มุดลงมาบริเวณ จุดเดิมครับ แต่ว่า มุดให้มันลึกเข้าไปหน่อยนะครับ ก็รอปลาเข้ามานะครับ ทำเสียง เรียกปลาไปด้วยนะครับ แต่ก็เงียบนะครับ มีแต่ฝูงปลาเล็กๆนะครับ ที่วิ่งเข้ามา ก็ มุดเข้าไปเรื่อยๆนะครับ ตามหาตัวแต้มที่สองนะครับ ก็เห็นปลาชะโดตัวหนึ่งนะครับ เนี่ยผมรอให้มันหันข้างนะครับ แต่มันก็ไม่ยอมหันสักทีครับ ก็เลยแบบยิงแซกหน้าเข้าไปเลยครับ เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ ยิงปุ๊บน็อกเลยนะครับ ปลาว่ายไม่ได้เลยนะครับ ได้มาง่ายเลยครับตัวนี้ แต่นาๆก็ระวังด้วยนะครับ ถ้าแบบจะยิงหน้าอย่างนี้นะครับผม
ก็ แต้มที่สองครับ ชะโดครับผม ตัวนี้เสียบพร้อมย่างเลยนะครับเพราะว่า ผมรอให้มันหันข้างแต่ว่ามันไม่ยอมหันนะครับ ก็เลยแบบยิงแสกหน้าเข้าไปเลยนี่ไง ใส่สวยๆเลยครับ แต้มสองครับมันมาครับผม
ไปกันต่อครับ ก็ยังอยู่ที่หมายเดิมนะครับ ตรงนี้ น้ำบางช่วงขุ่นบางช่วงก็จะใสมากๆเลยนะครับ เนี่ย พยายามมองหาปลานะครับ แต่ก็ ยังไม่เห็นตัวนะครับ มีแต่พวกปลาเล็กๆนะครับ จะเป็นส่วนมากนะครับ ตรงนี้ รอปลาใหญ่เข้าก็ไม่มีเลยนะครับ นี่ครับ ปลากระสูบเล็กตัวหนึ่งครับ ผ่านมาแล้วก็เห็นล่างๆใกล้ๆนะครับ ตรงนี้ผมพยายามจะยิงอยู่นะครับ แต่ว่า มันไม่เห็นนะครับ เนี่ย แต่อยู่ในกล้องเนี่ยมันเห็นนะครับ อยู่ใต้น้ำไม่เห็นเลยนะครับ ไอตัวที่แบบ เห็นอยู่ตัวนี้นะครับ ก็เป็นฝูงปลา น่าจะเป็นปลาหมอนะครับ ตัวไม่ค่อยใหญ่นะครับ แต่ก็ว่าก็แบบ ใจหนึ่งก็อยากยิง ใจหนึ่งก็แบบ อยากจะปล่อยอยู่นะครับ เนี่ยยังเห็นอยู่นะครับ รอปลาใหญ่ก็ไม่มีเลยนะครับ แล้วผมก็ได้ย้ายหมายไปอีกหมายหนึ่งนะครับ ตรงนี้ เป็น ต้นมะม่วงนะครับ หมายต้นมะม่วงนะครับ ตรงนี้ ถือว่าน้ำขุ่นเลยครับ หมายตรงนี้ แล้วก็ไม่เจอตัวเลยครับ ตรงนี้ แย่มากครับ ปกตินี่จะเจอนะครับ หมายนี้ เพราะว่าตรงนี้จะเป็นจุดที่น้ำลึกอยู่นะครับ ปลาจะชอบมาอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ว่า ไม่เจอตัวเลยครับ แปลกเหมือนกัน ปลาไปอยู่ที่ไหนหมดไม่รู้นะ เนี่ยมีปลาตัวเล็กๆนะครับ ปลาใหญ่ไม่มีเลยครับ ครับวันนี้ก็ พอแค่นี้ก่อนนะครับ ผลงานวันนี้ก็เป็นปลาชะโดนะครับสองตัวนะครับ ก็ หลังจากนั้นผมก็ ดำอยู่นานอยู่นะครับแต่ก็ ไม่มีตัวเลยนะครับ ก็สรุปคือวันนี้สองแต้มครับ เป็นปลาชะโดนะครับผม ก็ยังไงก็ฝากน้าๆนะครับกด ไลค์กดติดตามให้ช่องผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กันครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ